สบาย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 
damage ร้ายแรง
มาพี่อันตีเลยแล้วกันไป เบามาก มันจะหายตัวแน่เลยอะ
โอ้ ย
ระวังเลือดลดนะระวังเลือดลดนะ เฮ้ยมันหายตัวแล้วเอาแล้ว เดี๋ยวอันนี้ถ้าจะไม่ผิดเราต้องทำลายพวกนี้ใช่ไหม เฮ้ย
ได้แล้วเหรอพี่
หากใครสนใจอยากจะเติมเกมวันนี้ผมมีร้านมาแนะนำนั่นก็คือ Erosterz รับเติมเกมออนไลน์ราคาถูกปลอดภัย 100% ทั้งเกม Genshin Impact และเกมอื่นๆอีกมากมายหากสนใจเข้าไปดูรายละเอียดที่ใต้คลิปได้เลยอย่าลืมนะครับราคาถูกปลอดภัยรวดเร็วรับประกัน No Refund 100% ต้องที่ Erosterz เท่านั้นอย่าลืมไปเติมเกมกันเยอะๆนะสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโต้งคุงด้วยนะครับผมแล้ววันนี้ครับครอบครัวธาตุไฟสุดหรรษาพามอดไหม หลังจากที่พวกเรานะครับทำซีรีส์ครอบครัวธาตุต่างๆไปแล้วนะครับตอนนี้ดำเนินการมาถึงธาตุไฟกันแล้วเดี๋ยววันนี้นะครับทุกคนจะได้เห็นตัวละครธาตุไฟเนี่ยไปตะลุยตีบอสกันอย่างมอดไหมอย่างแน่นอนเลยนะฮะแล้ววันนี้นะครับผมไม่ได้มาคนเดียวอีกเช่นเคยนะครับเราอยู่กับน้องซันจากช่องซันทีโอทีวีสวัสดีน้องซันด้วยนะครับ
สวัสดีครับผม
วันนี้น้องซันรับบทบาทเป็นตัวละครอะไรเอ่ย
หยางเฟยครับ
หยันเฟยนั่นเองนะครับ แล้วก็พบกับถั่วแปบ Family ทั้งสองคนนะคนแรกเลยนะครับน้องมอส OverMos Channel สวัสดีน้องมอสด้วยนะครับ
ครับสวัสดีครับ
วันนี้มอสรับบทบาทเป็นตัวละคร
เป็นโยอิมิยะครับผม
นะฮะแล้วคนต่อไปครับสวัสดีน้องคิมจากช่อง KUNDON ด้วยนะครับ
สวัสดีครับ
วันนี้คิมรับบทบาทเป็นตัวละคร
Hu Tao ครับผม
และส่วนพี่นั้นก็เป็นตัวละครอย่างเดย่านั่นเองนะครับถ้าตอนนี้หลายคนเนี่ยอยากจะรู้เลยว่าเฮ้ยเราจะเอา4ตัวละครธาตุไฟเนี่ยไปสู้กับใครดีนะก็ไม่รอช้าฮะเดี๋ยวเรา skip ให้ดูกันเลยดีกว่าครับ Let's go ทาดาและนี่ก็คือบอสที่เราจะได้เจอกันในคลิปนี้นะครับผม ซึ่งบอสนี้นะคะคือบอสลูกบากนั่นเองนะครับหรือชื่อภาษาอังกฤษที่ค่อนข้างยาวมากเลยนั่นก็คือ Algorithm of Semi-Transient Metric of Overseer Network โอ้โห
โหอีกรอบได้ไหมฮะ
เป็นบอส โอ้
นั่นชื่อเหรอพี่
อีกรอบเหรอ
ฟังไม่ทัน
ลิ้
ฟังไม่ทันอ่ะ
อันนี้เป๊ะมากบอกเลย
นพี่จะพันไหมเนี่ย อีกรอบก็ได้ again โอเค Algorithm of Semi and Intransient Metric of Overseer Network
เน็ต
สำเนียงก็มา
ก็มาโอ้โห
พอแล้วน้ำลายเต็มไมค์แล้ว โอเคเฮ้ยพวกเราคิดว่าสบายสบายกันอยู่แล้วนี่คือแบบเหล่าบรรดาตัวแบบ DPS กันทั้งนั้นเลยมั้งเนี่ย นี่ไงเดี๋ยวเราจะให้ทางด้านของมอสแบกไงยูอิมิยะ C100
อุ้ย40เองครับ 40เอง
อ๋อ 40อ๋อโอเคอ่ะไปเลยซันพาแบกเลยซันลุยเลยซัน
อืมแบบยังไงก่อนพี่
ไปดิแล้วก็เดินข้างหน้าดิ พาน้องๆ3คนกลับ
ได้เปิดแล้วนะเฮ้ย
เอาแล้วเปิดจริงนะ
โอเคมาช่วยแล้วมาช่วยแล้วมาช่วย
เปิดจริงนะเนี่ย
แย่แล้ว
แล้ว
โอ้ไม่น่าจะเหลือแล้วจังหวะนี้โอ
คิมมาบอกแล้วว่าบอกให้ไป
้ยตาย
เฮ้ย
ช่วยคิมอ่ะพาหนีทำไม
หลบก่อนหลบก่อน
คุยได้อยู่นะ
สบาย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 
damage ร้ายแรง
มาพี่อันตีเลยแล้วกันไป เบามาก มันจะหายตัวแน่เลยอะ
โอ้ ย
ระวังเลือดลดนะระวังเลือดลดนะ เฮ้ยมันหายตัวแล้วเอาแล้ว เดี๋ยวอันนี้ถ้าจะไม่ผิดเราต้องทำลายพวกนี้ใช่ไหม เฮ้ย
ได้แล้วเหรอพี่
เอา
โอ้ย
ไม่มีสตันต้องรอแล้วล่ะ
ยัง เห็นยังไงมันโผล่มาแล้วมันโผล่แล้ว
อ้อนี่ไงมาแล้วมาแล้ว
มาเลยครับทุกคน
เอาเลย
อันตีไป ต่อยปับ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 หุยหุยเอาเรื่องนะครึ่งรอดแล้วน้องๆครึ่งรอดแล้วตอนนี้
โอ้
โอ้ยเหมือนมีคนจะตายหรือเปล่า
ย
Hu Tao อะ Hu Tao จะตายหรือเปล่าน่ะ
ไม่มีทางไม่มีทางไม่มีทาง
ปกติ Hu Tao อยู่แล้ว Hu Tao เลือดน้อยๆยิ่งแรง
งั้นคิมต้องเหลือต้องเลือดน้อยกว่านี้อีกคิม
เออน้อยก่อนน้อยก่อน
น้อยกว่านี้ก็จะไม่มีแล้วนะ
โอ้โห
<laughs> มันอยู่ไหนเนี่ยนี่ไงมันโผล่มาล่างมาแล้วลุยทุกคนลุย ปับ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 หุยทุกคนเร็วมากเลยอ่ะนี่เรารู้สึกว่าแบบ เราเพิ่งเริ่มเปิดคลิปเองนะ เร็วมากอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวทุกคนอีกนิดเดียวนิดเดียว
เดียว
ไปฉาก
เรียบร้อย
เอ้ ย
เฮ้ย เร็วมากอ๋อพี่โต้งรู้แล้วว่าทำไมเดย่าพี่โต้งเบาทุกคนดูดาบสิ
เงียว
<laughs> เอ๊ะ
สำนักทาสอะ
เราลืมใส่ดาบของเดย่ามาเดย่าเราขอโทษนะโอเครับของหน่อยแล้วกัน
เงียว
อ๋อ
โอเคเกลือด้วย ทุกคนฮะก็รอบแรกก็คือแบบ easy มากๆเลยอะ คือมันต้องยากกว่านี้กับพวกเราแล้วแหละมันจะได้ท้าทายนะฮะเพราะว่าเหมือนคิมบอกมาว่าพี่โต้งมันง่ายเกินไปขอยากกว่านี้ถ้าไม่เกรงใจคิมบอกว่าอะไรนะจะเอาบอสละมุดแล้วใช่ไหมอุ้ยโอเค
โอ้โห
อ๋อโอเคโอเคคิมยังรู้สึกเก่ง
ยังไม่ได้พูดเลย
เอาเดี๋ยวเรื่อง หา
อ๋อโอเค
สารมาสมาชิกทีมด้วยก็ดีนะ
<laughs> อ่ะโอเคทุกคนเดี๋ยวเราไปดูกันที่บอสถัดไปกันเลยดีกว่าครับ มาแล้วครับทุกคนและรอบนี้ครับเราสู้กับเจ้าบอสค้างคาวไฟฟ้านั่นเองนะฮะเอ้ยแล้วดูตี้ซะก่อนไหวอยู่แล้วแหละมีเบนเน็ตแบกอยู่นะครับ
เตรียมครบไปนะ
นะ
damage โล่ ฮิวอีก
นะ แล้วก
ทำไมเห็นภาพนี้แล้วมันนึกถึงมีมหนึ่งยังไงไม่รู้
็ อะไรนะคลีนี่คือ C20 แล้วอะไรอย่างเงี้ยโอ้โหโหดมากสันแบบสุดยอดเลยอะ
อ่ะเลยบอกว่าผมC1ก็ยังไม่มีงบเลยพี่
บึ้ม บึ้มทีฮิตละล้านอะชาร์จตีฮิตละล้านอะไรอย่างเงี้ย <laughs> โอเค
เฮ้ยแล้วระเบิดภูเขาก็ระเบิดหมดแล้วC0น่ะ
โอเคโอเคไปเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยดีกว่า let's go ไป
Let's go
อืมมาสิ
ไปเลยฮะน้อง
ระเบิดไปก่อนไป เอาไป
อันติ
อ้าวทำไมเบาจังวะเบามากๆเลย
เออ โอ้โฮเบาเบาเบาจริง
อุ้ย 30,000
หมายถึงผมอะ damage ผมอะเบา
โอ้
โอ้ยอุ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 ้ยเมื่อกี้เกือบแล้วนะพี่อะ เฮ้ยมันจะหนีบมันจะหนีบ
อุ้ย
อุ้ย
เฮ้ยอุ๊ย
เอาฉันมีโล
อ่า
เอาหายไปสอง
อ้าวแล้วขิด 2เลยอะ what
เดี๋ยว หายไปสอง
คลีตาย
เนี่ย ทำไมขิดกันล่ะน้องๆ ดีนะมอสยังเรายังเหลือกัน2
อ๋อ
แล้ว
คน
ตาย
โอ้พี่โต้ต้องแบกแล้วนะโอ้ยไม่มี damage เลย
เออพี่โต้ต้องแบกแล้วพี่โต้ต้องแบกแล้ว
เออ โหโทมะ
โอ้มีเกาะ
DPS เหรอเนี่ยเพิ่งรู้ <laughs>
ใช่
โทมาต้อง damage แล้วล่ะ
โห
ลองแล้วไอ้ท่านี้อีกแล้ว
เฮ้ยเรามีโล่เรากลัวทำไมเออเรากลัวทำไม
โอ้โห
โอ้
อู้อู้
เอ้ยรอดรอดรอด
อู้
โอ้เกือบตาย
โอ้โห เออ เอออันติไปเลย
โอ้
เออได้อยู่นะครึ่งหลอดแล้วน้องๆครึ่งหลอด
อุ้ย
อุ๊ย 31,000
แล้ว ครึ่งหลอดแล้วครึ่งหลอดแล้วสู้ๆสู้ๆทุกคน ยังไงครับจังหวะนี้ครับจังหวะนี้เออดีลูกปาดไปอีกโอ้ยเอาแล้วมันหนีบแล้วนะมันหนีบแล้วนะ
อุ้ยแรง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 มากแรงมาก
อุ้ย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  overload overload
อุ้ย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 
โอ้โหแล้วดีลุกจะขิดอ่ะ
อุ๊ย
อุ้ย อุ้ยอุ้ย
อุ้ยอุ้ยนี่คืออะไรเราอุ้ยสวยมากเลย
ปางตาย ปางตาย
หมา
เฮ้ย
เฮ้ยมันจี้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 มันเล็งพี่มันเล็งพี่โอ้ยมันกำลังพุ่งมาทางนี้ โอ้ยมันเป็นต้องเล็งเจ้าของโลกเราไปเล็งคนอื่นสิเฮ้ยโอ้โห เลือด <laughs> โอ
นั่นไง นั่นไงเห้ตุผลที่ว่าผมตายในตอนแรก
ซีดซีดมากเบนเนตจ๋าขอ
<chuckles>
ulti หน่อย <laughs> โอ้โห
อยู่นี่อยู่นี่ไอติอยู่นี่ไอติอยู่นี่
ดูเป้าหมาย target มัน lock on พี่กับหมออ๋อระวังระวังระวังอุ้ย
อุ้ย
อือ
โอเค อ่ะสู้ๆน้องๆสู้ๆเออนั่นแหละ
อุ้ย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 
ulti
ไป 25,000
เออ
นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียวใกล้ได้แล้วใกล้แล้ว
นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียวทุกคน
อัลติ ลบ
เร็ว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 อย่าตายกันนะอย่าตายนะนิดเดียวนิดเดียวเท่านั้น
เอาน้อยหนาไปกิน
เออได้ไหมได้ไหมเอ
ไม่ตาย
เออตายเรียบร้อย
อโอ้โห
เออ
ที่ทุกคนเห็นนะครับไม่มีใครตายนะที่เมื่อกี้เห็นก่อนหน้าคือทุกคนตาฝาดนะครับเออเฮ้ยมันจะหนีบมันจะหนีบ
อุ้ย
เฮ้ย อุ๊ย
เอาฉันมีโล
อา
เอาหายไปสอง
อ้าวแล้วขิด 2เลยอะ what
เดี๋ยว หายไปสอง
ใช่ไหมไม่มีใครตายเนาะเออคลิปนี้ไม่มีคนตายนะฮะ <laughs>
หลุดไปสองแล้วนะพี่
เนี่ย โอเค เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนกับครอบครัวธาตุไฟสุดหรรษาพามอดไหม้นะฮะบอกเลยว่ามอดไหม้จริงๆนะครับแล้วก็ สนุกมากๆเลยนะครับเดี๋ยวครั้งหน้าเรายังเหลือกันอีกประมาณ3ธาตุเนาะ3-4 ธาตุยังไงเราติดตามกันได้ว่าจะเป็นธาตุอะไรที่จะมาสานต่อนะครับกับซีรีส์คอนเทนต์นี้แล้ววันนี้ครับพวกเราทั้ง4คนคงจะต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับไปแล้วนะบ๊ายบาย
บายบาย
บ๊ายบายครับ
ผม <unintelligible> บ๊ายบาย
ขอบคุณที่เข้ามาดูคลิปนี้จนจบด้วยนะครับถ้าชอบถ้าถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับคลิปสนุกๆมาถึงแล้ววู้ฮู้